สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนอีกแล้วนะคะ เนสวยฮาพุจาตรงวงเล็บไม่ตอแหลไม่จกตานะคะ วันนี้จะไปปาร์ตี้ที่ Hard Rock Cafe นะคะ เพราะว่าได้รับเชิญนะคะ เพื่อนจัดงานอีเวนต์นะคะ เขารับเชิญแต่คนพิเศษนะคะ คนธรรมดาไม่สามารถไปได้ต้องมีบัตรเชิญนะคะ การแต่งตัววันนี้เป็นแบบว่าปาร์ตี้ลุคนะคะ สำหรับการแต่งหน้าวันนี้ นี่ค่ะ ทองดำน้ำตาลค่ะ นี่ดูรองเท้าด้วยนะคะ เป็นแบบว่า Gladiator นะคะ ยาวไปกันเลยค่ะคืนนี้ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ มีวันที่สดใสกันหรือเปล่าคะ เนมีวันที่สดใสนะคะ อยากจัดปาร์ตี้ Meet and Greet จุงเบย <laughs> นี่นะคะ เนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ชอบเน แล้วก็ ชื่นชมในสิ่งที่เนทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รักเนแล้วก็ ดูเนที่ความสามารถจริงๆนะคะ ถึงได้มีผู้ติดตามมันถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวยไม่มากนะคะ แต่ท่ายากเยอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย